ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรม คำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติ อันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ทั้งสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงเราทุกนี้ ขอความเจริญธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจกลับมาพบกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะซึ่งตรงกับวัน เรียกว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสามนะเดือนธันวาคมเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะจะเข้าเดือนธันวาซะแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงฤดูหนาวนะยังอยู่ในฤดูฝน นะจะปลายฝนต้นหนาวก็ยังมาไม่ถึงนะแต่ก็ใกล้ๆละนะเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อสองวันนี้ ได้เห็นหมอกท่านทั้งหลาย <laughs> หมอกจริงๆนะหมอกที่นะเป็นอากาศ เย็นนะแล้วก็มีหมอกโปรยปลายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยนึกว่าเอ๊ะทำไมหมอกมาเร็วจังนะแต่ก็เป็นธรรมดาของสภาพอากาศท่านมองไปภูเขาในยามเช้านะมองไปนะจากวิวทิวทัศน์ที่อยู่สวยงามนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมองไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นเห็นความสวยงามอยู่เบื้องหน้าหรือเห็นสิ่งภายนอกสุดลูกหูลูกตา วันวันนี้อยากจะพูดเรื่องว่านะมองธรรมให้มองสูงนะอย่างนี้ดีกว่าพูดให้ว่ามองโลกให้มองต่ำมองธรรมให้มองสูงนะใช้คำนี้ มองโลกให้มองต่ำมองธรรมให้มองสูงไม่ได้หมายความว่ามองสูงขึ้นไปข้างบนและชื่อว่ามองสูงนะคำว่ามองสูงเนี่ยหมายความว่าอย่างไร มองต่ำนี่หมายความว่าอย่างไร มองต่ำคือการมองให้เขารู้สึกว่าต่ำต้อยหรือดูถูกหรือว่าดูแคลนหรือว่า มองด้วยความรู้สึกว่าเยาะเย้ยนะหรือดูไม่เห็นความสำคัญอย่างนั้นหรือเรียกว่ามองต่ำมองให้เขาต่ำลงมองให้เขามีคุณค่าน้อยลงอย่างนี้ไม่ใช่ มองต่ำหมายความว่าให้เปรียบเอาสิ่งที่ตนเองเห็นเช่นถ้าสมมุตินะสมมุติว่าท่านนะต้องนั่งรถคันเก่าๆนะซึ่งมีหลังคามุงบังไม่โดนแดดฝนนะไม่โดนแดดเมื่อยามแดดออกไม่ไม่โดนฝนเมื่อยามฝนตกมีหลังคามุงบังนะปกป้องคุ้มครองเรานะให้เรานั้นเนี่ยไม่ต้องเปียกฝนและก็ไม่ให้ร้อนจากแสงแดดที่แผดเผา นั้นก็คือ ความหมายว่ามีหลังคาให้ปกป้องคุ้มครองเราแต่ถ้าเราไม่พอใจไม่ยินดีและเปรียบเทียบกับรถคันที่หรูคันที่ดีกว่าสวยกว่าราคาแพงกว่าดูแล้วเนี่ยมียี่ห้อมากกว่าดูแล้วรู้สึกมีความยินดีพอใจมากกว่าเนี่ย ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราก็จะเห็นของหรือ รถที่เราใช้อยู่นั้นเป็นของไม่มี ไม่มีค่าเท่าที่ควรที่จะเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่ามองไปในลักษณะเอาวัตถุ ที่ตนเองพึงพอใจมากกว่ามีราคามากกว่ามีค่ามากกว่าในความหมายเรื่องของวัตถุเปรียบเทียบแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคุณค่าหรือว่าคุณประโยชน์จริงเนี่ยอยู่ที่เรื่องของการใช้ประโยชน์ไม่ใช่อยู่ที่รูปลักษณ์กายภายนอกเสมอไปอันนี้นึกถึงประโยชน์ก่อนนะแน่นอนคือคนย่อมชอบรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยอยู่แล้ว ไม่มีใครหรอกปฏิเสธนะฮะนอกจากคนที่ไม่มีความรู้สึกยินดียินร้ายอันนี้ก็ว่าไปอย่างนึงนะเพราะฉะนั้นมองโลกให้มองต่ำคือหมายความว่าให้ดูว่าถ้าเราขับรถกลางเก่าๆนะแต่ว่าเราไม่โดนแดดโดนฝนเรายังมีหลังคาคุ้มเราบอกว่ายังดีกว่าคนที่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์หรือว่านั่งรถที่ไม่มีหลังคานั่งรถที่ไม่มีที่มุงบังยังเราก็ยังดีกว่าเขา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องขับมอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ให้นึกถึงคนที่ปั่นจักรยานโอ้ยเราไม่ต้องปั่นจักรยานจนน่องโป่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ขับหรือเรานั่งมอเตอร์ไซค์ยังไปด้วยเครื่องยนต์นะไม่ต้องไปด้วยแรงคนที่ต้องปั่นจักรยานนะอย่างนี้เป็นต้นที่มองอย่างนี้ ต่อมาถ้าเราต้องปั่นจักรยานเราก็มองว่าโอ้ยดีกว่าคนต้องเดินอันนี้คือหมายความว่าถนนปกตินะอย่าไปเทียบกับถนนขึ้นป่าเขาแล้วต้องเดินดีกว่าขี่จักรยานต้องเดินดีกว่ามียวดยานพาหนะเพราะมันไปไม่ได้อย่างนี้ก็ว่าอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือประโยชน์ของมันจะอยู่แค่แค่เมื่อมีสิ่งที่เกื้อกูลต่อกันเช่นรถวิ่งได้อยู่บนถนน รถจะวิ่งในน้ำไม่ได้เรือเท่านั้นที่จะสามารถสัญจรหรือวิ่งบนน้ำได้อย่างนี้เป็นต้นนะแต่จะให้เร็วก็ต้องวิ่งทางอากาศ นะอากาศก็เป็นเครื่องบินนะนะเรื่องอะไรต่างๆที่ สามารถที่จะนำพาคนจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งให้ได้ไกลที่สุดเร็วที่สุดเนี่ยนั่นแหละคือเรียกว่าประโยชน์ของสิ่งนั้นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องปั่นจักรยานก็ให้นึกว่าคนที่เดินเนี่ยเขาเหนื่อยกว่าเรา แต่เมื่อต้องเดินมีขาได้เดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้ได้ด้วยตนเอง ก็ให้นึกว่าดีนะที่เรายังมีขาพาเดินมาที่นี่ได้คนไม่มีขาเขาคงลำบากกว่าเราเยอะแต่จะไปคิดอีกว่าคนไม่มีขาเขาก็นั่งวินแชร์ดิคนนั่งวินแชร์คือคนที่ก็ต้องมีเครื่องอุปกรณ์ที่ต้องต้องช่วยเหลือนะเขาเรียกว่าเป็นกายอุปกรณ์นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยภาษาเขาเรียกว่ากายอุปกรณ์ใช่ไหมอุปกรณ์ทางกายนะเพื่อที่จะช่วยทำให้ ดูแลหรือ ทำให้เรานั้นเนี่ย อำนวยความสะดวกแก่เรานั่นแหละเรียกว่ากายอุปกรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราท่านทั้งหลายเนี่ยมองโลกเนี่ยให้มองต่ำดูที่ว่าคนที่เขาลำบากกว่าเรายังมีเรายังดีกว่าแต่ขณะเดียวกันไม่คิดแค่เพียงว่าเราดีกว่าเรายังคิดว่าเราจะพัฒนาได้อีกชีวิตเรายังจะพัฒนาได้อีกและที่สำคัญเมื่อมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นอย่านิ่งเฉยอย่าดูดายอย่าเมินเฉยต่อสิ่งนั้นนะเพราะฉะนั้นนี่เขาเรียกว่ามองโลกให้มองต่ำเพื่อเป็นการยกคุณธรรมในใจของเราให้สูงนะประการที่สองก็คือมองธรรมให้มองสูง อาตมานี่ประสบพบกับตนมีครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าเมื่อยามขี้เกียจให้ดูคนที่เขาขยันหมั่นเพียรกว่าเราถ้าอย่างนี้คือดูที่คนมีธรรมสูงโอ้คนนี้ทำไมเขาอดรนอดทนได้อดรนทนได้ต่อสิ่งเหล่านี้ซึ่งเราแทบจะทนไม่ได้แต่ทำไมเขาทนได้เพราะเขามีธรรมที่สูง นะเขามีคุณธรรมสูง นะเพราะฉะนั้นเราก็นึกอย่างนี้ให้อยู่ใกล้คนขยัน อาตมาเคยเล่าเสมอว่าวันหนึ่งไปปฏิบัติธรรม ตื่นมาทำความเพียรแต่เช้านึกว่าตัวเองนั้นเนี่ยดีกว่าใครเลิศกว่าใครทั้งหลายที่ไหนได้เขามาก่อนเราอีก <laughs> ความรู้สึกคือว่าตัวเองมีความฮึกเหิมมีอีโก้ผสมมาด้วยนี่นะขนาดปฏิบัติธรรมยังเอาอีโก้ไปด้วยคิดดูกันแล้วกันไม่ทำให้มันเป็นความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นปฏิบัติเพื่อยังความเพียรให้ปรากฏ ทำความสำเร็จหรือความเจริญความก้าวหน้าหรือความสำเร็จในธรรมให้เกิดนะไม่ใช่ทำเพื่ออยากนะทำด้วยความอยากเนี่ยเป็นกิเลสแต่ทำด้วยฉันทะเนี่ยเป็นการทำความเพียรนั่นต้องเข้าใจต้องแยกต้องเข้าใจถูกต้องเมื่อไหร่ที่ทำด้วยความอยากเมื่อนั้นไม่พ้นโลภนะโลภอยากได้เนี่ย นิสัยโลภอยากได้ถ้าเป็นวัตถุก็เหมือนกับคนที่ไม่เคยอิ่มด้วยวัตถุนะเพราะฉะนั้นอะไรคือไม่เคยอิ่มด้วยวัตถุกินเท่าไหร่ก็ไม่พอเขาจึงเปรียบเหมือนเปรตไงท่าน เปรตเนี่ยอยากอยากได้กลายเป็นเปรตไงเพราะอยากได้กลายเป็นเปรตอยากจนกระทั่งว่าเขาจึงอุปมาอุปไมยรูปกายของเปรตว่าตัวใหญ่มือใหญ่นะแต่ว่าปากเล็กกินอะไรก็กินไม่ได้นั่นน่ะนั่นคือหมายความว่าความต้องการมันมากกว่าความจำเป็นนั่นน่ะเห็นไหมความจำเป็นมีเท่าไหร่เนี่ยก็เท่านั้นแต่นั่นคือคนเข้าใจความจำเป็นและความพอดีในชีวิต แต่โลภคืออยากได้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกท่านถ้าได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ท่านต้องการตอนนี้พื้นที่บ้านของท่านก็ไม่พอจะวางของ <laughs> อยากได้ไปหมด <laughs> อยากได้ไปหมดแต่บางทีมีแล้วนะอยู่กับตนแล้วครอบครองแล้วไม่เป็นประโยชน์กับตนก็ไม่ยอมที่จะแบ่งปันเสียสละให้ใครอันนี้ก็เป็นพวกหวงไม่ต่างอะไรกับเปรตนั่นแหละ <laughs> อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อคิดท่านทั้งหลายวันนี้พูดเรื่องง่ายๆว่ามองโลกให้มองต่ำมองธรรมให้มองสูงครูบาอาจารย์ท่านสอนเราก็เอามาคิดพิจารณาปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเราจะเป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่เกื้อกูลต่อชีวิตของเราแต่ถ้าทำหลอกๆเหมือนเทวดา พระอินทร์ท่านอยากได้ตัวแทนท่านจึงลงมาหาคนที่จะเป็นตัวแทนพระอินทร์ พอไปแล้วตรวจสอบ สอดส่องดูแล้วเนี่ย ในข่ายของทิพยะนะเรียกว่าตาทิพย์นะ ทิพยเนตร <laughs> เรียกว่าตาทิพย์นะเข้าไปอยู่ในข่ายของตาทิพย์ก็เห็นว่าเหลือฤาษีผู้บำเพ็ญตบะอยู่สาม สามตน <laughs> ไปหาตนที่หนึ่งปรากฏว่าตนที่หนึ่งไม่ผ่านนะไม่ผ่านก็คือว่าไม่ผ่านด่านนะด่านอะไรล่ะด่านเรื่องของอ่าความโลภความโกรธความหลงใช่ไหมความโลภเนี่ยก็ไม่ผ่านเรื่องของความโกรธความหลงนะเช่นเอาสิ่งที่ยั่วยวนจิตใจของคนได้ง่ายเนี่ยปรากฏว่าฤาษีตนที่หนึ่งตนที่สองเนี่ยไม่ผ่านนะเพราะว่ายังเห็นแก่ความโลภพอมาถึงฤาษีตนที่สามนะการพิสูจน์ก็คือง่ายนิดเดียวก็คือว่าเมื่อพระอินทร์ท่านปรำแรงแปลงมาเป็นมนุษย์ ท่านเลยใช้นิ้วของท่านเป็นนิ้ววิเศษเนี่ยชี้ให้สมบัติกองอยู่ต่อหน้านะคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งเนี่ยแค่กองนิดเดียวก็ยอมละโอ้ได้แค่นี้สุดยอดแหละเลยโลภอยากได้ทอง พูดพี่เป็นพระอินทร์ก็เลยอ่อนใจบอกว่าคนนี้ไม่ผ่านเพราะแค่ความโลภก็ไม่ผ่านแล้วนะ คนที่สองแต่นี่ทนได้นานหน่อยพอเสกให้กองเล็กนะก็ไม่พอยังยังไม่รู้สึกว่าจะจูงใจได้กองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่พอกองใหญ่ขึ้นเท่านั้นนะเท่าจอมปลวกเท่านั้นเองก็ยอมเสียละอย่างนี้ก็เรียกว่ายอมต่ออำนาจของความโลภท่านพระอินทร์ก็เลยอ่อนใจบอกว่าคงจะ ไม่มีโอกาสจะได้ตัวแทนที่จะไปอยู่สวรรค์เพราะว่าคนที่จะต้องไปเป็นตัวแทนต้องมีความมั่นคงกว่านี้นะต้องไม่ถูกยั่วยุด้วยกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงได้ง่ายเพียงนี้นี่ว่ากันอย่างนี้ จึงไปหาฤาษีตนที่สามโอ้โหเสกทองเท่าไหร่ก็ไม่เป็นที่จูงใจเรียกว่าเป็นผู้ปล่อยวางได้ไม่สามารถที่จะเบนจะไปดึงความสนใจของฤาษีให้มาชอบพอใจในนั้นนะก็นึกขึ้นมาว่าโอ้มีความหวังละเราจะได้ตัวแทนมาเป็นพระอินทร์ต่อจากเราละปรากฏว่า สุดท้ายเสกภูทองเท่าภูเขาฤาษีตนสุดท้ายก็ไม่สนใจนะ พระอินทร์เลยบอกว่าพอใจมากจะได้สละตำแหน่งให้ท่านเป็นพระอินทร์ต่อหลังจากท่านละสังขารไปแล้วก็เลยถามว่าท่านฤาษีท่านนี่เป็นผู้มั่นคงจริงๆเลยท่านไม่ปรารถนาสิ่งใดเลยหรือ ท่านฤาษีก็บอกว่าไม่ปรารถนาสิ่งใดเลยทองเท่าภูเขาท่านก็ไม่ปรารถนาเลยไม่ปรารถนาถ้าเช่นนั้นถ้าท่านไม่ปรารถนานี้ท่านปรารถนาอะไร นะฤาษีก็บอกว่าไม่ปรารถนาทองคำที่ใหญ่เท่ากับภูเขาที่ท่านใช้นิ้วเสกหรอกแต่เราอยากได้นิ้ววิเศษของท่าน <laughs> แค่นี้ก็จบแล้วคือหมายความว่าโลภกว่าคนอื่นอีกคนอื่นเขาเอาแต่สิ่งที่เห็นเป็นรูปของวัตถุที่อยู่ข้างหน้าแต่อันนี้จะเอาสิ่งที่เสกทองได้อีกคือหวังว่าเมื่อไหร่ที่หมดไปก็จะเสกขึ้นมาอีกอ่ะนะอันนี้นี่เลยเรียกว่าหมดสิทธิ์จะได้เป็นพระอินทร์สุดท้ายแล้วเนี่ยนี่กับดักมันเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายอย่าไป อ่อนข้อต่อกิเลสง่ายๆนะท่านนะท่านต้องศึกษาต้องเข้าใจจะต้อง ต้องเข้าใจและว่องไวต่อสิ่งเหล่านี้ด้วยนะไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นผู้ที่ติดกับดักชีวิตของเราได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนะมามองสิ่งที่ควรมองกันมองภายนอกออกไปสุดลูกหูลูกตาเมื่อไหร่มองได้แค่ลูกหูลูกตาก็มองได้แค่นั้นแต่ถ้ามองด้วยตาปัญญาคือตาภายในท่านจะเห็นได้อย่างลึกซึ้งมองโลกให้มองต่ำมองธรรมให้มองสูงฝากไว้อย่างนี้ค่ำคืนนี้ขอเชิญทุกท่านนั่งเจริญจิตภาวนาทำจิตของท่านให้สงบผ่องใส เป็นการมองเข้าไปภายในของตนนะมองโลกให้มองต่ำมองธรรมให้มองสูงคุณธรรมความดีที่เราประพฤติปฏิบัติถ้าเราเห็นบุคคลผู้ทำปฏิบัติไว้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้เราถือเอาสิ่งนั้นไว้เป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเราอย่างนี้ถึงจะเป็นคุณเป็นประโยชน์เชิญทุกท่านเจริญจิตภาวนา หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าโล่งโปร่งสบาย หายใจออกผ่อนคลาย เชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาหุนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาหุนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาหุนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจค่ำคืนนี้ก็ฝากทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในค่ำคืนต่อไป ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร